สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับ มาเจอกับช่องละวัดนะครับ นะ มื้อนี้มาไหว้ ปู่ศรีโธนะครับย่าศรีปทุมมานะครับอยู่ คำชะโนดนะครับพี่น้องครับ ย่างชมบรรยากาศนะครับ อันนี้เพิ่นก็ต่อสะพานต่อทางเดินนะครับ ให้ ผู้แสวงบุญนะครับ มาเที่ยวชมนะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็น ออกมาสุดแล้วนะครับบ่มีต้นชะโนดนะครับทางนอก ก็ย่างเล่นนะครับพี่น้องครับ เพิ่นเฮ็ดออกมาร่มรื่นดีนะครับพี่น้อง ปูไม้อย่างดีเลยนะครับ มากับเด็กๆนะครับ นี่ นะครับถือโอกาสนะครับมาบ้านนะครับ ถือโอกาสมาไหว้ปู่นะครับ โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องต้นมะเดื่อนะครับพี่น้อง นะมีต้นใหญ่ๆ นะครับหลายต้นน้ำกัน หลายต้นนะครับ นะ อันนี้ผมบ่ได้เริ่มต้นตั้งแต่ถ่ายเข้ามาเดี๋ยว ออกไปถ่ายเบิ่งนะครับ นะ ทางพุ่นก็เป็น ทุ่งรับน้ำนะครับเป็นน้ำแล้วครับน้ำอ้อมเกาะเลยนะครับ นะ ยังอุดมสมบูรณ์นะครับป่าคำชะโนดนะครับ อันฝั่งนี้ทางเป็นทางต้นมะเดื่อนะครับ ต้นมะเดื่อยักษ์นั่นแหละนะครับพี่น้องครับ อันนี้สิเป็นบอลเป็นทุ่นไปนะครับ ผมก็บ่รู้หรอกมันก็คล้ายๆนะครับ ลงไปพุ่นก็สิเป็นน้ำสงครามนะครับ ส่งสะพานพูนนะครับพี่น้องครับ กลับไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง นะครับ รับชมไปเรื่อยๆนะครับสะพานนี่สร้างขึ้นใหม่นะครับนะ ตะกี้สิบ่มีทางนี้นะครับอันนี้สิอ้อมไปยัง บ่อน้ำนะครับ อ้อมไปยังบ่อน้ำ ศักดิ์สิทธิ์นะครับนะเป็นรอบนอกเลยนะครับพี่น้องครับ นะเป็นน้ำนะครับอู้นะนกเต็มเลยนะครับ นะระบบนิเวศถือว่า อุดมสมบูรณ์ดีนะครับนี่ครับต้นชะโนดครับ ต้นชะโนดนะครับเมือง บาดาลนะครับ ของเจ้าปู่ศรีสุทโธนะครับกับ ย่าศรีปทุมมานะครับ ผู้เพิ่น ดูแล เมืองแห่งนี้นะครับ นู่นนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ ผมก็บ่ได้มาผมก็คนบ้านดุงเนี่ยนะครับเนาะ ก็บ่ได้มาโอ้เป็นน่าจะเป็น10 ปีแล้วนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ นะ ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับมางานแต่ง ก็เลย เฮ็ดหยังเรียบร้อยเสร็จภารกิจแล้วนะครับก็เลยมา ไหว้ปู่นะครับ ถือโอกาสมาไหว้ปู่นะครับมากับเด็กๆนี่แหละครับนะครับ พาลูกพาเต้า พาเมียมานะครับ เนาะ หวัดดีหน่อย
<laughs> สวัสดีครับแม่
หวัดดีครับหน่อย โอ้นะนะครับ ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้องครับ เปลี่ยนไปหลายๆอย่างนะครับนะเรื่องสะพานทางเดินตะกี้บ่มีนะครับ นะ10 ปีที่แล้วยังบ่มีนะครับ อันนี้เว้าผิดเว้าถูกจั่งใดก็ พี่น้องก็ แนะนำได้นะครับ ไปครับพี่น้องครับ ห้ามส่งเสียงดังนะครับนะ ตะกี้กระรอกหลายหลายพี่น้องเดี๋ยวนี้บ่ทันเห็นอยู่ ทันเห็นกระรอกดอนจักโตอยู่ หรือสิอยู่แถวนอกๆก็บ่รู้นะครับ นะ แดนศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่นะครับ มีป้ายนะครับกล้องบ่ชัดปานใด ยังที่เป็นยุบๆนี่นะครับโอ้ต้นไม้นะครับพี่น้อง ต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะครับอยู่ในเพิ่นก็มีกล้องนะครับกล้องวงจรนะครับ ไม่อนุญาตให้เดินลงพื้นนะครับ เพิ่นบ่ได้ให้อนุญาตลงพื้นนะครับพี่น้องครับ นะ นี่ละเพิ่นสร้างขึ้นให้เฮา ได้เดินเที่ยวชมนะครับ ผมก็อยากเข้ามาเที่ยวชมอยู่นะครับแต่กี้ บ่มีโอกาสนะครับเพราะหยังเพราะยังบ่มีทางเดินนะครับพี่น้อง ยังบ่มีทางเดินจังซี่เลยนะครับ อันนี้รอบเลยนะครับถือว่ารอบเกาะคำชะโนดเลย นะทางในนะครับบ่แม่นทางนอกทางนอกก็จะเป็นถนนลาดยาง นะครับ ขี่รถรอบได้ นะครับตรงนี้เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ นะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ เนี่ยคือรอบเลยนะครับจากศาลเพิ่นมา ตะกี้มาถึงต้นมะเดื่อใหญ่นะครับ ตรงจุดที่ไหว้จุดที่2นะครับ อันนี้รอบเลยนะครับพี่น้อง นะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ200 16 เมตรนะครับ นะเดินตรงไปนี่นะครับ เขาจะไปพ้อบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะ นี่นะครับโอ้ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ ผมถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับความอุดมสมบูรณ์นะครับของ ต้นชะโนดนะครับ นะครับพืชพันธุ์นะครับ โอ้ หลายนะครับพี่น้องมันเป็นที่คุ้มน้ำนะครับ ชุ่มตลอดนะครับเข้ามาทั้งในเย็นนะครับเย็นสบายนะครับ พี่น้องมีโอกาสมาทางอำเภอบันดุงนะครับกะ นี่ลูกมาถ่ายอยู่นี่ไหม ให้แม่ถ่ายให้อยู่นี่ มีโอกาสมาทางอำเภอบันดุงกะ เขามาเยี่ยมชมนะครับมากราบไหว้สักการะบูชานะครับองค์
หาพี่เต๋าลูกไม่ได้เห็นอ่ะ
ปู่นะครับอยู่ใน เมืองแห่งนี้ได้นะครับพี่น้องครับ นะครับโอ้ยังสมบูรณ์
เอาทายให้แม่เกล
ครับป่าทางนี้ก็สิหนาๆแหน่จักหน่อยนะครับ
เอาดีๆเด้อ
นะครับคนก็ เข้ามาเดิน ชมนะครับ
เห็นไหม ได้อยู่บ่
จะถ่าย บ่ต้นไม้นี่ลม
ต้นไม้ยังล้ม
ต้นไม้นี่ลม
ง่าแห้งด้วยลูกไปครับพี่น้องครับย่างไป ข้างหน้าครับไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันครับ
พี่ว่าน่าจักสิทธิ์ ว่าน่าจักสิทธิ์เมือง ตัว
นะครับก็ ผู้คนก็เข้ามาหลายนะครับ นะ
ได้
นะครับโอ้ ช่วงนี้ป่าหนานะครับ ต้นชะโนดขึ้นหนาทึบเลยนะครับ ไปเร็ว นะครับก็สิโค้งมานะครับบ่อน้ำ ศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่น้องครับ สะพานอย่างดีเลยนะครับ มีโอกาสกะแวะมาไหว้ปู่ศรีโธกันนะครับ นะอำเภอบันดุงนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับผม นะ บ่ไกลบ่ไกลนะครับจากบันดุงมาประมาณ10 กิโลนะครับพี่น้องครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สะพานนะครับทางออก นะครับ นี่นะครับ เราก็สิมาเจอนะครับ อย่าปีนขึ้นไปเด้อ นี่นะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะ อันนี้รู้สึกว่าน้ำจะ ลดลงอยู่นะครับ ปกติน้ำจะขึ้นประมาณขอบ ขาวๆเลยนะครับ
อีพ่อเป็นเอาเหรียญมาไหว้
นะ
พ่อ
ห้ามโยนเหรียญนะครับ
อีพ่อเพิ่นเอาเหรียญมาไหว้
นะครับ นี่เป็นการตั้งเหรียญนะครับตั้งเหรียญตั้งธนบัตรนะครับเสี่ยงทาย นะครับ นะครับ นะครับเดี๋ยว เราจะไปเบิ่งข้างหน้ากันต่ออีกนะครับพี่น้องครับผม ขอ ไหว้ปู่กันนะครับ
แม่เห็นเงินตก
ตาพี่กากถลอกไง
แม่เพิ่นเอาเงินมา
น้ำบ่มีขึ้นมานะครับพี่น้องเพิ่นบ่ได้เอาน้ำขึ้นมานะครับ
ไหว้
นะก็อันนี้ก็วนมาหม่องเก่านะครับ วนมาหม่องเก่านะครับ ต้นชะโนด
ที่ปรารถนา
ไม่หลุดละข้าง
และตั้งใจไว้ ให้หายเคราะห์หายทุกข์หายโศกหายโรค
นะครับ นะ ก็วนมาหม่องเก่านะครับนี่ก็คือ
หายภัย มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ทางออกนะครับสะพานพญานาค
ทั้งหน้าที่การงาน
อันนี้เป็นบายศรีพญานาคนะครับพี่น้องครับ
การเงิน ธุรกิจอาชีพโชคลาภวาสนา
เพิ่นเอามาถวายปู่
ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาให้โชคดีมีความสุข
นะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดเสี่ยงทายหินนะครับนะ
เจริญรุ่งเรือง
เสี่ยงทายยกหินนะครับ
ตลอดไป ทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
พี่น้องครับ เอาหินบ่มีแล้วนะครับ
เอาเข้าวางก็ถวายได้หมากภูหลีพวงมาลัยบายสีนะเอาเข้าวางก็ถวาย
หินบ่มีแล้วนะครับ นะครับพี่น้องครับ
ครับถ้าท่านเจ้าบายสีกลับนะครับวางแล้วยกขึ้นยกขึ้นแล้วปัจจัยมาใส่ตู้บายสีกลับนะครับคุณเจราพ่อลงไปได้สาธุสาธุพ่อปู่ศรีโตยาศรีโตมาลูกหลานก็นำบายสีมาปูหรือเป็นสิริมงคลแก่ลูกหลานที่บ้านอย่าได้มีพิษมีภัยแก่ลูกหลานสาธุสาธุเวสังมังคลังวาจามิ
อันนี้จะเป็นศาลปูนะครับ เป็นศาลปูสีโทนะครับ
ยกบายสีกลับปัจจัยมาใส่ตู้บายสีกลับนะครับเด้อ
นี่เป็นต้นไทรใหญ่นะครับ วันธรรมดานะครับคนกะ หลายอยู่นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับจุดไหว้จุดที่หนึ่งนะครับ ผู้คนกะ เข้ามาหลายนะครับ นี่นะครับ เป็นศาลเจ้าปู่ศรีโธเลยนะครับ เพิ่นก็จะมีกระจำมีเจ้าหน้าที่ผ้าวานะครับพี่น้องครับ ครับประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยว เราออกไปเบิ่งข้างนอกกันนะครับพี่น้องครับ ตามกันไปครับผม นี่นะครับสะพานทางเข้าทางออกนะครับ
ไม่ออกจริงเลย
เพิ่นก็เอาลักมาตั้งไว้นะครับนะ ทางเข้าทางออกนะครับ เนาะ
น่าสนุก
ก็เทศกาลคนก็หลายแหน่หน่อยนะครับ ถ้ามีเวลาว่างมีโอกาสก็ มาวันธรรมดานะครับพี่น้องครับ อันนี้คือทางเข้าออกนะครับนะก็จะมี องค์ปู่พญานาคนะครับสองตนนะครับ สองข้างทางเลยนะครับ สายหมู่นะครับนะ อันนี้ผมก็จะ พาเดินออกไปแล้วนะครับพี่น้องครับ เดินออกไปข้างนอกแล้วนะครับ เสียงกระเลาะว่ะ เอา นะครับ นะครับก็ สะพานทางเขาก็สิเป็นสองภาคนะครับ ก็สิเป็นเขตสองเขตนะครับพี่น้องครับเป็นเขตมนุษย์นะครับกับเขต ขององค์ปู่นะครับ เขตเมืองบาดาลนะครับพี่น้องครับ พี่น้องเขาก็หลั่งไหลเข้ามากันเรื่อยๆนะครับ มาสักการะองค์ปู่ เจ้าปู่ศรีโธนะครับ ย่าศรีปทุมมานะครับพี่น้อง
ผมไปซื้อมาที่เยอรมันครับ
อันนี้จะเป็นเขตนะครับ
ต่ำไปไทย ไทยไปทางมันอย่างบ้าทางอยู่เด็กกระสู้มา ไปบังยัง
นะครับก็นี่ก็เป็น ทางออกนะครับ ทางออกทางเข้านะครับ เดี๋ยวมีไปถ่ายทางไหนเบ้างนะครับพี่น้องครับ ก็จะมีจุดนะครับ วางรองเท้านะครับจุดบูชา บายสีนะครับ ผมมาเอารองเท้าก่อนนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับทางเขานะครับ